รอยเลื่อนสกายนะคะเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังที่สำคัญอันดับต้นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะโดยเป็นรอยเลื่อนชนิดเลื่อนตามแนวระดับแบบเลื่อนขวานะคะซึ่งเกิดจากการพบกันของแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นแผ่นชุนดากับแผ่นพม่านะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นยูเรเชียค่ะ
รอยเลื่อนสกายครับเป็นรอยเลื่อนที่ยาวมากๆผ่ากลางประเทศพม่าตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดเป็นหนึ่งในรอยเลื่อนระดับโลกเคยเกิดแผ่นดินไหวจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ด หลายต่อหลายครั้งนะครับสถิติมีบันทึกไว้
รอยเลื่อนสกายนะคะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรวางตัวตามแนวเหนือใต้ผ่ากลางผ่านแทบทุกพื้นที่สำคัญของประเทศเมียนมาเลยนะคะเนื่องจากรอยเลื่อนสกายคือแนวรอยต่อที่แผ่นเปลือกโลกสองด้านเลื่อนผ่านกันในแนวราบทำให้เกิดการสะสมพลังงานความเค้นไว้ใต้ดินนะคะและเมื่อปลดปล่อยนะคะก็จะเกิดเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่